ค่ะ คุณแม่เอาข้าวมาเลี้ยงน้องหมาจรจัดนะคะ ค่ะ คุณแม่มาทุกวันนั่นแหละ บางทีก็ลูกชายมา บางทีก็ให้ ให้คุณลุงมาให้ หนูลูกอย่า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 ทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน กินด้วยกัน อย่าทะเลาะกัน กาก็เยอะค่ะ ฝูงกาก็เยอะ เตียงนี้เป็นที่หมาจรจัดนะคะ ค่ะ เป็นหมาจรจัดอยู่ค่ะ คุณแม่เอาข้าวมาเลี้ยงน้องหมาทุกวันค่ะ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ท่านไหนที่จะทำบุญกับน้องหมาจรจัดกับคุณแม่ก็ ค่ะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ค่ะ เขาไม่มีพ่อมีแม่ค่ะ เขาเป็น เขาไม่มีพ่อมีแม่ค่ะ เขาเป็นเด็กจรจัดค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะเอามาเลี้ยงค่ะ คุณแม่ซื้อข้าวค่ะ ซื้อข้าวมา พวกข้าว ข้าวหักค่ะ ค่ะ ซื้อข้าวหักมาเลี้ยงน้องหมาจรจัดนะคะ ค่ะ ไปไหนหมดลูกไปไหนหมด ค่ะ ถ้ามาค่ำเป็นสามสิบตัวนะ ตามที่คุณแม่เคยนับค่ะ แล้วก็ฝูงกาก็เยอะค่ะ ค่ะ เขาจะคุยกับเขี่ยกินกับกองขยะนี่แหละค่ะ อ่ะ ไปไหนหมดลูกไปไหนหมด ทะเลาะกัน ค่ะ เขาไม่มีใครเลี้ยงค่ะ เขาจะคุยกินตามกองขยะ มีแต่คนเอามาปล่อยทิ้งไว้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ไอออกลูกออกมาอย่างนี้ก็บางทีก็ตายค่ะ บางทีก็ เพราะว่าหน้าฝนนี่ค่ะ จะตายเยอะค่ะ เขาไม่มีที่หลบซ่อนค่ะ บางทีคลอดมาก็มาโดนฝนก็พากันตายค่ะ ตอนที่ฝนช่วงฤดูฝนคุณแม่เอามาเลี้ยงนี่ค่ะ ตายเยอะค่ะ เขาไม่มีที่หลบฝนวันไหนที่ฝนตกนะคะ ถ้าช่วงนี้ก็โอเคหน่อย มันฝนไม่ค่อยตกค่ะ ฝนมันไม่ตกฤดูหนาวค่ะ เข้าจะเข้าฤดูแล้งแล้วค่ะ ค่ะ น้องไปไหนหมดค่ะ กินข้าวลูกกินข้าวไปไหนหมดค่ะ เป็นสามสิบตัวนะ จะอยู่ตามป่าพวกนี้แหละ ค่ะ บางทีก็นู่นอยู่กับกองขยะ เพราะว่าเขาคุยขี่กินตามกองขยะค่ะ ค่ะ เป็นหมาจรจัดนะคะ พวกนี้กลุ่มนี้เป็นหมาจรจัดค่ะ สามสิบสี่สิบตัวเป็นบางวันค่ะ บางทีก็ทะเลาะกันไม่กล้าเข้ามากินค่ะ ตัวเล็กค่ะ ค่ะ เป็นป่าแบบนี้ค่ะ เป็นป่าป่าละเมาะค่ะ ค่ะ เป็นป่าละเมาะนะคะ ค่ะ มันเป็นทำเลค่ะ เป็นทำเลแบบที่ที่หลวงที่สาธารณะของหลวงค่ะ ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกเขาเอาขยะมาทิ้งค่ะ แล้วก็คุ้ยเขี่ยกินตามกองขยะนะคะ ค่ะ หุยเขี่ยกินตามกองขยะค่ะ กันไปไหนหมดลูกพากันไปไหนหมด ค่ะท่านไหนจะ ค่ะช่วยหมาน้องหมากลุ่มนี้ก็ ค่ะผ่านมาทางคุณแม่ก็ได้นะคะเพราะว่า ช่วยค่ะช่วยชีวิตค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ไม่ใช่คนร่ำคนรวยค่ะแต่ว่าคุณแม่เป็นคนคิดสงสารค่ะเหมือนทำบุญนั่นแหละไปวัดทุกวัน เห็นพวกนี้กลุ่มน้องหมาพวกนี้เขาจะมาเกาะอยู่ตามถนนค่ะ กันเยอะมากเลยค่ะคุณแม่ก็เลยเห็นก็เลยเอาข้าวมาให้กินค่ะ ค่ะท่านไหนจะช่วยนะคะน้องหมาจรจัดกลุ่มนี้ค่ะ มันทะเลาะกันมันไม่ค่อยตัวใหญ่ก็แย่งค่ะ ค่ะตัวใหญ่ก็แย่งแล้วก็ ตัวเล็กก็ไม่กล้าเข้ามา ตัวเล็กจะจะไม่ค่อยกล้าเข้ามานะคะ ค่ะเป็นน้องหมาจรจัดกลุ่มนี้ค่ะใครจะช่วยคุณแม่ก็ผ่านมาทางคุณแม่ถามได้ค่ะโทรถามได้นะคะ ค่ะขอบคุณที่ท่านเข้าชมค่ะช่วยแชร์ คลิปนึกให้คุณแม่ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ